สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับผมชูชีพเผ่าภูธรครับ สภาพอากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับ เรามาดูคลื่นลมในทะเลอันดามันกันครับ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ โดยเฉพาะในบริเวณห่างฝั่ง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ สามารถสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน